ก็เลย แนทก็สลับฉากตอนแรกนิดหน่อยนะคะ อืมน้องแนทก็เลยสลับฉากไม่ใช่เปลี่ยนตัวนะคะบางคนก็ไปลงต่อต่ออีกแล้วว่า เออเปลี่ยนสลับคู่ค่ะมาเล่นแทนแสดงว่าคุณเนี่ยมันดูลิเกไม่จริงหรอกดูลิเกจริงคุณต้องรู้ดิว่าเจมส์กับกติกเนี่ยเขาเป็นตัวอะไรเขามาเกี้ยวคันฉากเพราะว่า นุกกับนุ่นยังแต่งตัวไม่เสร็จนะคะ แล้วบางทีเรื่องโรงงานเนี่ย ประเด็นนะคุณไม่รู้หรอกว่าที่เราลงไปบางทีเราก็บอกว่า เอออย่าลงกันเลยบางทีคุณลงไม่ถูกเนี่ย คือคุณลงไปเนี่ยเขาไม่ได้มา ไม่ได้มาถามคุณหรอกค่ะแต่เขาโทรมาถามแม่เนี่ยทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนคุณจะรู้ไหมว่าเราจะต้องรับโทรศัพท์ขนาดไหน จริงๆแล้วใช่ถูกต้องแค่สลับฉากเท่านั้นเองบางคนไม่รู้แมทเป็นตัวแทนอะไร บางทีคุณไม่รู้เรื่องก็สู้เราพูดไม่รู้ดีกว่าไม่ต้องไปลงเอายอดไลค์อะค่ะบางทีมันก็น่าเบื่อนะคะ คนก็ไม่รู้หรอกว่าเราอะเวลาเป็นคนที่รับโทรศัพท์แล้วเป็นคนรับหน้าทุกอย่างมันต้องอะไรบ้าง แล้วบางทีอ่ะการที่คุณไปลงงานอ่ะลงชื่อผิดวัดตำบลผิดอำเภอผิดจังหวัดผิด เขาก็ ว่ามาที่เรา คุณช่วย คุณ ช่วย ลบงานด้วยนะคุณลงงานผิดได้ยังไงอะไรเงี้ยคือ เราจะต้องรับผิดชอบอยู่คนเดียวเท่านั้นจริงๆนะคะ จึงบอกว่าถ้า ถ้า สวัสดีหนูนิดอุทัยค่ะ คืออยากจะบอกแค่นั้นเองเพราะว่า เออ เออแค่ รู้ไปหมด สวัสดีค่ะ อืมแล้วเอานู่นเอานี่ไปลงอ่ะคุณ การที่คุณจะเอาอะไรไปลงสักอย่างเนี่ยนะ จริงๆแล้วอ่ะ คุณหนึ่งคุณไม่ใช่ลิเก คุณก็จะไม่รู้เรื่องราวลิเกเขาสลับฉากเป็นยังไงอะไรยังไงคุณไม่รู้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไปลงหรอกค่ะลงเอายอดไลค์เนี่ยมัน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 ไม่ค่อยโอเคนะคะอืม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะ สวัสดีคุณสุรินทร์ค่ะ อืมแค่เปลี่ยนสลับฉากกันนิดเดียวแค่นั้นแหละโอ้โหจะต้องตัดไปลงเลย อืม นะคะคุณก็อย่าไปนั่นมากอย่าอย่าอย่ารู้ไปเสียทุกเรื่อง ขอร้องเถอะนะคะเพราะว่าคุณจะรู้ไหมว่าการที่คุณเอาไปลงอ่ะบางทีอ่ะ เอ่อลงที่ผิดแต่เจ้าภาพเขาไม่ได้โทรว่าคุณนะเขาโทรว่าว่าไม่ใหม่ คุณลงงานผิดนะอำเภอก็ผิดตำบลก็ผิดอย่างเมื่อคืนอ่ะ งานแปดมีนาหกเก้าเขาก็ทักมาบ่อยมากเราก็ส่งไปบอกให้ให้เด็กก็ลบว่าลงวัดชื่อวัดผิดนะลงชื่อใหม่เด็กก็ไม่ลบเขาก็ทักมาอยู่นั่นเลยจ้ะ อืมแล้วก็ไม่ต้องไปลงเยอะหรอกค่ะบางบางทีคุณแบบว่า ลงเยอะเป็นเป็นทุกอย่างไปเลยอะลงทุกเรื่องของคณะไปเลยซึ่งจริงบ้างไม่จริงบ้างใช่บ้างไม่ใช่บ้างเนี่ย มันก็ไม่ใช่อะนะ <coughs> เออจะเถียงอะไรกันก็ไม่รู้ เคยดูทุกคืนเมื่อคืนง่วงดีแล้วค่ะเมื่อคืนที่นอนนะเมื่อคืนไม่ได้มีไลฟ์สดหรอกค่ะเมื่อคืนน่ะดีแล้วค่ะ เฮ้ย บางทีก็นะขอความกรุณาละค่ะนะคะอะไรที่มันเบาได้ก็เบาบ้างอะไรที่มันไม่น่าจะวุ่นวายเราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกันสนุกสนานกันไปนะคะ มาตุ้งกันต่อค่ะโอ้เมื่อกี้ตุ้งกำลังสนุกเลยให้ตุ้งกันเยอะแยะเลย ขอบคุณ